กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พันเอกหญิง รองศาสตราจารย์นันทพรวีรวัฒน์ที่ปรึกษาโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวัง นำนางชเวงเดมา ครูจากโรงเรียนประถมศึกษาลาริง เขตเกเต็มคาซาปัง ราชอาณาจักรภูฏาน และนายโวเนริส บาโลลอย เบอร์บา ผู้เชี่ยวชาญด้านโครงการ การศึกษาจากสำนักงานส่งเสริมอนามัยโรงเรียน กรมการศึกษา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ผู้ได้รับทุนพระราชทานหลักสูตร วิทยาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาอนามัยโรงเรียน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ในโอกาสนี้คณบดีและรองคณบดีฝ่ายการศึกษา พร้อมด้วยประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาอนามัยโรงเรียน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล รวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติสิริน ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวัง นำคณะบุคลากรทางการแพทย์ จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่เข้ารับการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ และสาธารณสุข เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเกียรติบัตร ในโอกาสนี้ผู้จัดการฝึกอบรม รวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการมูลนิธิสยามบรมราชกุมารี เพื่อสถาบันการศึกษาในเครือจิตรลดา เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญ มูลนิธิสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวาระสำคัญอาทิ รายงานผลของการพระราชทานทุนการศึกษาสำหรับผู้มีคุณสมบัติการเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มูลนิธิสยามบรมราชกุมารีตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า โดยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพทางการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาให้มีคุณธรรมประกอบสัมมาอาชีวะมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติร่วมมือกับส่วนราชการและองค์กรการกุศลหรือดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ ต่อจากนั้นเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ สามสิบเจ็ด มีระเบียบวาระอาทิการพิจารณาอนุมัติหลักสูตรปรับปรุงระดับปริญญาตรีสองหลักสูตรจะเริ่มใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมเทคโนโลยีไฟฟ้าคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะเทคโนโลยีดิจิทัลการพิจารณาอนุมัติประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานการได้รับรางวัลในเวทีระดับชาตินานาชาติของอาจารย์และนักศึกษาของสถาบัน อาทิได้รับประกาศนียบัตรรางวัลผลงานคุณภาพรางวัลการวิจัยแห่งชาติรางวัลการประดิษฐ์คิดค้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินจากการประกวดผลงานนวัตกรรม ไอ New Gen Award สองพันยี่สิบห้า ระดับอุดมศึกษาในงานวันนักประดิษฐ์ของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจผลงานเครื่องดื่มคอมบูชาจากน้ำใบว่านกาบหอยและผลงานโยเกิร์ตพร้อมดื่มจากข้าว
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดอาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงเปิดอาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนษาครบ ห้า รอบวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจัดสร้างอาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บนพื้นที่ประมาณ เจ็ด ไร่ เป็นอาคาร สิบ ชั้น มีที่จอดรถใต้ดินและพื้นที่ใช้สอยรวม เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อย ตารางเมตร ใช้เป็นอาคารเรียนและปฏิบัติการรวมของนักศึกษาและบุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นที่ตั้งสำนักงานบริหารด้านการศึกษา สำนักงานส่วนการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม แบ่งพื้นที่ใช้สอยให้กับหน่วยงานของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ซึ่งสนับสนุนด้านการศึกษาวิชาการวิจัยและนวัตกรรมให้กับส่วนงานต่างๆของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และห้องสมุดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีคณะที่จัดตั้งขึ้นใหม่ตามพระปณิธานได้แก่คณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะอุตสาหกรรมการเกษตรคณะทันตแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะสาธารณสุขศาสตร์คณะนิติศาสตร์ได้รับพระกรุณาธิคุณทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อสร้างแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการชีวสารสนเทศเพื่อการวิเคราะห์จีโนมมีเป้าหมายส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนไทยตามแนวทางการแพทย์แม่นยำผ่านการประยุกต์ใช้ทักษะด้านชีวโมเลกุลและชีวสารสนเทศศึกษาวิจัยด้านจีโนมิกส์ ทรานสคริปโตม เมตาจีโนม และเภสัชพันธุศาสตร์เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจกลไกที่เกี่ยวข้องกับการเกิดและดำเนินโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็งและกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและผลงานวิจัยไบโอมาร์เกอร์จาก gut microbiome การตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะเริ่มแรกจากการเก็บตัวอย่างอุจจาระและถอดรหัสพันธุกรรมแบคทีเรียเพื่อตรวจหาเชื้อที่จำเพาะต่อกลุ่มผู้ป่วย การศึกษานี้เชื่อให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างไมโครไบโอมในลำไส้กับการพัฒนาอะดีโนมาในลำไส้ใหญ่ซึ่งอาจช่วยให้เข้าใจกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ทอดพระเนตรผลงานวิจัยและนวัตกรรมดีเด่นรางวัลนานาชาติของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อาทิแอปพลิเคชันการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยใช้การค้นหาโครงสร้างประสาทเทียมสำหรับการแก้ปัญหาการแพทย์ทางไกลที่มีทรัพยากรจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินพื้นที่เหนือเขื่อนภูมิพลและเรือฉุกเฉินต้นแบบในการส่งต่อผู้ป่วยพื้นที่ธุรกันดารพร้อมระบบการแพทย์ทางไกลจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการมากขึ้นบุคลากรมีความปลอดภัย ผลงานการวิจัยพัฒนาเครื่องมือตัดผังผืดใต้ลิ้นสำหรับทารกมีขนาดเล็กรักษาได้แม่นยำและปลอดภัยนิทรรศการของคณะวิทยาศาสตร์โครงการจัดตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์กับโครงการจัดตั้งคณะอุตสาหกรรมการเกษตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการและการเรียนการสอนของนักศึกษากายวิภาคเช่นระบบกล้ามเนื้อกระดูกและอวัยวะต่างๆในร่างกายในรูปแบบเสมือนจริงสามมิติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนและการวิจัย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนองพระปณิธานและขับเคลื่อนการดำเนินงานในการเป็นสถาบันการศึกษาวิจัยและสถาบันทางการแพทย์ที่มุ่งพัฒนาสุขภาวะและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนมุ่งแก้ไขปัญหาสุขภาพต่างๆมุ่งสร้างความเป็นเลิศด้านการวิจัยและนวัตกรรมเชิงสุขภาพเพื่อความยั่งยืน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์มอบถุงของขวัญพระราชทานแก่ผู้ป่วยและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะเป็นโรงพยาบาลชุมชนดูแลประชาชนครอบคลุมห้าอำเภอได้แก่เวียงสะบ้านนาสารบ้านนาเดิมพระแสงและชัยบุรี ด้านอายุรกรรมศัลยกรรมสูตินรีเวชกรรมกุมารเวชกรรมศัลยกรรมกระดูกรังสีวิทยาเวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาระบบทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองระบบการขอคำปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรมระบบประสาทของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีมีแพทย์และทีมสหวิชาชีพดูแลผู้ป่วยให้รักษาทันเวลาลดความพิการ มีศูนย์ไตเทียมดูแลผู้ป่วยโรคไตครบวงจรศูนย์ศัลยกรรมครบวงจรและการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ ปัจจุบันได้พัฒนาเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชรใช้เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกประชาชนที่เข้ารับบริการลดความแออัดและลดการรอคอยและยังร่วมกับภาคีเครือข่ายแก้ปัญหาสุขภาพในชุมชนจัดคลินิกดูแลผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงลดความรุนแรงและภาวะแทรกซ้อนของโรคและคลินิกผู้สูงอายุเป็นต้น ที่วัดคลองฉนวนตำบลคลองฉนวนองคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการและการแสดงประเพณีวัฒนธรรมวาทศิลป์เพลงบอกของเทศบาลตำบลทุ่งหลวงผลงานผู้สูงอายุอำเภอเวียงสะ องคมนตรีตรวจ